คนไข้นะฮะมีก้อนอยู่ที่ข้อมือนะตรงนี้เลยนะเป็นก้อนดิ้นได้นี่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ก้อนมันเกิดจากอะไรส่วนใหญ่เนี่ยก้อนมันเกิดจากแคปซูลบางทีมันมีการแคปซูลของข้อต่อที่มันมีกระดูกมันต่อกันถ้ามีแคปซูลมันมีการฉีกขาดซึ่งอาจจะเกิดจากไปยกของหนักหรือว่าอาจจะมีการฉีกขาดของแคปซูลพอมีการฉีกขาดของแคปซูลมันมีน้ำที่อยู่ในข้อเนี่ยมันเลยดันออกมากลายเป็นก้อนถุงน้ำอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการดูดออกก็ช่วยรักษาได้ระดับหนึ่งถามว่ามีโอกาสจะคืนไหมว่ามีโอกาสเพราะฉะนั้นหลังจากที่ดูดออกแล้วเนี่ยคนไข้ต้องหลีกเลี่ยงการยกของหนักการไปใช้ยันข้อมือเยอะๆประมาณสัก 2-3 เดือนเพื่อให้แคปซูลมันฮิวกันนะมันถึงจะไม่มีน้ำออกมาได้อีกนะแต่ว่าถ้าเกิดไปยกของหนักอีกหรือว่าไปดันหรือว่าไปทำท่าแบบนี้มันก็จะขึ้นมาได้อีกนะเนี่ยมาดูนี่อัลตราซาวด์ดูนะ เนี่ยอันนี้น้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยมี2ลูกนี่ลูกหนึ่งกับลูกนี้นะซึ่งส่วนใหญ่มันมักจะเกิดจากเนี่ยในแคปซูลของข้อตรงนี้มันมีการฉีกขาดนี่ไปดันให้มีน้ำขึ้นมาตรงนี้ นะ เดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกให้ก่อนนะฮะ นี่นะฮะให้เราดูดน้ำฟาด นี่อ่ะ
จริง
เป็นเจลใช่ นะตอนนี้มันแฟบไปหมดแล้วนะเนี่ยตรงนี้มันเห็นมันนี้มันเป็นเส้นเอ็นไงเห็นไหม
ครับ
ในแคปซูลมันฉีกมาอย่างนี้มันมารอบอยู่แถวตรงนี้นะ บางทีมันเส้นเอ็นอักเสบก็ไอ้ปลอกเอ็นอักเสบก็ทำให้เกิดอาการอย่างนี้นะห้ามไปบิดแบบนี้นะฮะโอเค